สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง วี ซี tammada นะครับ ช่อง วี ซี tammada ก็จะมานำเสนอ อ่า หุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเย็นของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นไทยเย็นก็หุ้นไทยจะมีให้ชมวันละสี่คลิปสี่รอบเลยนะครับหุ้นไทย เช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับตามนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแต่ทางก็จะมาวางเรียกให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่านั้นนะครับ อืม อ่ะเด่นนะครับแปดกับเก้านะรอบเย็นนี้นะแปดกับเก้าเน้นที่แปดเน้นที่เก้านะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า จดไปนะครับจดไปนะ อ่าครับจดไปครับตามนี้เนาะขอบพระคุณมากๆนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ